I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีจ้าแฟนๆเพื่อนๆพี่น้องทุกคนพบกับรายการสายโวย episode ที่ 14 แล้วนะจ๊ะ episode ใหม่ล่าสุดรายการ Reaction อันดับ 1 ของย่านคลองสามวาไม่มีใครสามารถเทียบเท่าได้อีกแล้วนะจ๊ะ ถึงไม่ใช่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของกรุงเทพก็ตาม <laughs> แต่ว่า เราจะมาดูละครดูซีรีส์เรื่อง กลรักรุ่นพี่ตอนจบวันนี้ตอนจบแล้ว หลังจากที่คำเดินมาให้แล้วคือทั้งคู่แตกคอกันวีมาร์คแตกคอกันจ้า แตกคอกันเพราะยายพลอยคนเดียวซึ่งเรื่องราวมันจะหักเสียวไปขนาด ในขนาดแท้ขนาดไหนเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่าใน End of Love ตอนที่ว่ากลรักรุ่นพี่ episode ที่ 4 ตอนจบนะจ๊ะมูเล็บตอนจบนะจ๊ะ
ง่าย
มึงจะไปด่ามันทำไมวะ มันก็ทำถูกแล้วเปล่าวะ
ถูกอะไรทุกวันนี้เขาต้องทำตัวให้ดูแพงเว้ย
แล้วคิดว่าสิ่งที่กูทำมันไม่ดี
ดี เออดี ดีกว่ามึงไปปล่อยพลังด้านมืดใส่เขาอ่ะ เออมึงก็แค่ให้โอกาสป่ะถ้าเขาทำตัวไม่ดีอ่ะมึงก็ไม่ต้องเอาเราเลือกได้เว้ย
โอกาสเชี่ยอะไรวะ แค่เขาบอกว่ารักมึงก็ใจอ่อนเนี่ยนะ
มึงหุบปากเลยเจมส์แม่งทิ้งกู
กูต้องดูพี่แพ็ควะ ว่าแต่มึงเนี่ย โทรศัพท์สั่นนั่นแหละ ช่วงนี้ไม่เด็กเหรอ เอามาดูดิ
บ้า เปลี่ยนเรื่องแล้วมึงมีเด็กที่ไหนอะ
ไปหาได้ปะ อ่านหน่อยดิ อ่านแล้วตอบดีรู้ไหมว่าคนรอมันลุ้นแค่ไหน จะเรียกร้องความสนใจแล้วนะ
ลุ้นอะไร
ก็ลุ้นว่ามึงจะตอบกลับว่าไงอ่ะ เราส่งไปยาวๆเยอะๆ เขาตอบกลับมาแค่สติกเกอร์นี่ต้องทำยังไงวะ นี่กูลืมตาจิ้มนะ
อ่ะข้าวปลาไม่ต้องแดกกันแล้วแค่มองก็อิ่มแล้วไง
คุณน่าจะปล่อยให้มันสั่นว่ะ ไม่น่าบอกมันเอามาดูเลย
เออเด็กที่ไหนอีกวะ
บ้าอะไร
เฮ้อปิดบังว่ะ
ปิดบังอะไรกูจะรีบกินข้าวแม่งมาทำรายงานอีก รีบกินเลยมึงอ่ะ
โอ้ย รำคาญว่ะ
เอองั้น กูไปรอบนห้องแล้วกัน มึงจ่ายให้กูด้วยเจมส์
เอา ให้งอนเหรอเนี่ย เอา ไปซะละ
ไม่เอาปะ
เออพวกมึง ไอวินมันขอกลับก่อนนะเว้ย
ใครมาวะเดี๋ยวกูเดินไปดูแป๊บนึง แหม ตามผมมาพี่
นี่พวกมึงมาทำอะไรกันวะ
พวกผมมาหาเพื่อนแล้วพี่อยากมาทำอะไร
พวกผมมาทำรายงาน แล้วพี่อะมาทำอะไร
กู มาชวนไอ้มาร์คไปดูฟุตบอลเนี่ยตอนเย็นกูมีคัด รายงานพวกมึงเยอะปะวะ
ก็เยอะ น่าจะทั้งวันอ่ะ
น่าจะทั้งคืนด้วยพี่วี วันนี้ไม่ว่างแน่ๆ
พูด เลื่อนคัดดีปะวะ กูอยากให้มึงไปดูอ่ะ
พี่จะไปคัดทีมชาติเหรอ แล้วได้ข่าวว่าพี่เป็นคนคัดด้วยนี่แล้วจะเอามันไปเพื่อ
โอ้ยพวกมึงนี่แม่งขัดกูจังวะ
พอ ทำกันบ้านกันได้แล้ว แล้วพี่ก็ นั่งอยู่นี่แหละ ถึงเวลาเราค่อยไป
โอ้ แค่นี้นี่ก็ยังไม่เสร็จ
นิดเดียวมึงใจเย็น ฮึบ
ยึดบ้านมึงดิ กูทำมาตั้งนานแล้ว ขนาดลงไปกินข้าวแล้วขึ้นมาหัวกูยังไม่แล่นเลย
ที่มันไม่แล่นเนี่ยพวกมึงโง่เองปะ
อ้าว คู่นี้ก็สวยดิพี่วี
สวยอะไรกูหรอ เอ้ยไหนกูดูหน่อยสิ
อืม
แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็ยังจะฉวยโอกาสเพื่อนผมอีกเนาะ
นี่กูฉวยโอกาสเหรอวะ
หอย
ถอยอะไร
ทีวี
โอเค กูยอมครับ
อ่ะกูเจอแล้วคนกลัวเมียทุกสักกลา
กลัวเมียอะไรกูทีมพ่อบ้านเว้ย
แต่นิดแต่หน่อยก็เอา
เพราะกูอยากได้แล้วว่า
พอได้ยัง
เออกูลืมบอกมึงไป งานอาจารย์ยุพินน่ะมึงต้องมายืมหนังสือที่แกนะพวกมึงถึงจะทำได้กัน
เอ้า แล้วทำไมพี่วีเพิ่งมาบอกอ่ะปล่อยให้บ่นปล่อยให้ทำอยู่ตั้งนาน
กูหมั่นไส้มึงไง
เอางี้ วันจันทร์เดี๋ยวเราเข้าไปยืมกัน
อืม
ไงเหนื่อยไหม มา
โอ้ยฟิลกูเมื่อยอ่ะนวดให้กูบ้างดิ
ให้กูเหยียบปะล่ะ
กูจะเอาแบบนั้นน่ะ
มาเป็นเมียกูดิ
ไหนตอนแรกมึงบอกว่าอยากได้ผัว อยากได้ผู้ชายแบบพี่ทศกัณฐ์ไม่ใช่หรอ
กูไม่ได้ชื่อบาร์นะ และอีกอย่างอีกกี่ชาติกูจะหาได้แบบไอ้หมอ แล้วมึงหาได้
ก็จริง
โอ้ย ไม่ต้องไปหายังไงหมอหรอก แค่วิศวะหล่อๆก็ดูแลมึงได้ละ
แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
ได้ปะมาร์ค
ก็พอได้อยู่
โอเคโอเค แยกย้าย กูจะไปฟ้องพี่บา ว่ามีเด็กชมรมว่ายน้ำไม่ยอมไปคัดตัว
ทำไมวะ
ก็ติดผัวแล้วจะไปคัดบอลไง
สัตว์เฟล
เออไปเก็บ
คือตอนนี้พี่คบกับใครอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ก็ตอนนี้พี่ก็มีคนที่คบอยู่แล้วครับ
วันนี้ก็จบแล้วนะครับหนึ่งช่วงนะครับ <coughs> ก็คือ ตารานาก็คือเดี๋ยวผมประมวลแป๊บนึงก็คือดีกันแล้วอ่ะคือดีกันแบบ แต่ก็แบบ ก็นิดนิดจนเพื่อนหมั่นไส้อ่ะเอาพูดแค่นี้แหละเพื่อนหมั่นไส้ ในแบบนึงอ่ะมั่งตีมั่งตี มึงมาเป็นเมียกูไหม อู้ sorry ก็ มันก็จะมี topic แค่เนี้ย topic นิดเดียวก็เดี๋ยวเราจะไปต่อดีกว่าไปดูตอนต่อไปกันเลยดีกว่า อ้าวหลุด เดี๋ยวรอแป๊บนึง
นี่มึงจะใส่แค่นี้จริงเหรอวะ
แล้วพี่จะให้ผมทำยังไง
ก็ กูไม่รู้อ่ะกูไม่อยากให้มึงใส่แค่นี้
โอเคงั้นถอด
แน่จริงมึงก็ถอดดิ
ก็เดี๋ยวผมต้องลงน้ำอยู่แล้วป่ะ
ไม่มีเสื้อคลุมเหรอวะ
ก็มันขี้เกียจถอด เดี๋ยวมันก็เปียกอีก
มึงก็ใส่เสื้อคลุมลงไปว่ายน้ำด้วยเลย
ก็มันขี้เกียจถอด เดี๋ยวมันก็เปียกอีกพี่ดูดิ มีใครทำแบบนั้นไหม
ก็กู แม่ง
มึงวุ่นวายอะไรกับมันไอ้วี
กูอยากรู้นะเว้ย ว่าไอ้กันแม่งรับได้ได้ไง แค่ให้บาถอดเสื้อไปว่ายน้ำเดวๆอย่างนั้น
ก็ เด็กมันบอกว่าถ้าพี่บารักอะไรอ่ะมันก็รักด้วย
ไม่อะ เป็นกูนะเว้ย กูจะไม่ให้แฟนกูถอดเสื้อให้ใครมองเลย
แล้วมาร์กอะยอมได้ไงวะ
เพราะแม่งไม่ใช่แฟนกูไง
แล้วไม่ห่วงเหรอ
ห่วงดิ กูห่วงอยากจะควักไอ้พวกที่แม่งนั่งมองกันนะ กูทำอะไรไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะ
ก็กูบอกไปแล้วว่ากูไม่ใช่แฟนมันไง ถ้ากูมีสิทธิ์มากกว่านี้นะมึง
จะทำอะไร
กูจะจับมึงมัดไว้กับเตียง ถ้ามึงอยากถอด มึงก็ถอดให้กูดู ถ้ามึงอยากเล่นน้ำเนี่ยมึงก็เล่นกับกู คนอื่นแม่งไม่มีสิทธิ์
คนจริงจริงเพื่อนกูเนี่ย
แน่นอน
แต่ว่าตอนเนี้ย มึงก็ต้องยอมให้คนอื่นเนี่ยมองหุ่นสวยๆของน้องมันก่อนนะเว้ย เพราะมึงยังไม่ใช่แฟน
มึง
ไปมาร์คไปลงน้ำต่อดีกว่า
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่จับเวลาให้
มึงมองหน้ากูดุแล้วไหม เพราะกูห่วงอ่ะ
เด็กน้อยวะ
เออเพราะกูโตแค่ตัวไงนอกนั้นก็เป็นเด็กโง่มึงหมดแหละ
โง่นานด้วย
อ้าว ทุกวันนี้กูก็โง่ครับ หลอกกูได้ หลอกให้กูรักเนี่ย ได้เหรอครับ
ก็ไม่ได้จะหลอก ก็อยากให้รักจริงไงแหละ
หลอกกูได้ หลอกให้กูรักเลย ได้เหรอครับ
ก็ไม่ได้จะหลอก ก็อยากให้รักจริงไงแหละ
มึงรออะไรอะ ไปดิ
หวานไปไหม
ไปมาจับเวลาไป
ฮะ
ไปดูมัน
หมันไส้
อยากลงน้ำ
ไม่เป็นไร
แม่เปิดเทอมเหมือนเปิดตัว เป็นทางการมากมายแล้วสินะคะสำหรับความรักของพี่วีสุดหล่อที่ตามจีบน้องมาร์คสุดแซ่บมานานหลายเดือน นี่เปิดเทอมนี้สายข่าวของดิฉันอีกเช่นเคยก็ตามไปเห็นว่าเขามีการไปส่องกันถึงห้อง เรียนค่ะคุณผู้ชมนี่ถ้าห้องเรียนของดิฉันเป็นแบบนั้นบ้างนะคะแน่นอนว่าอีนี่จะไม่โดดเลยค่ะวิศวะสายอ้อยเวอร์
นี่มึงจะไม่ตอบคอมเมนต์หน่อยเหรอ
เด็กกูไม่ชอบอะไรที่มันหวือหวาว่ะ
อ้าวแล้วมาลงอย่างนี้ไอ้มาไม่ว่า
กูก็ไม่รู้อะแต่นี่ไอ้ดิวเพิ่งจะอัพเรื่องกูปะ
มันก็จริงอะแต่ ถ้าเกิดกูเป็นน้องกูคิดมากนะเว้ยก็ตอนนั้นมันโดนแฟนคลับมึงด่าน้อยที่ไหนอะ
เออตอนนี้เพื่อนมึงก็ชัดเจนแล้วนี่ไง
มึงกูว่านะเว้ยถ้าเป็นกูนะกูจะทำให้มันชัดเจนเลยเว้ยกูคิดว่าที่ไอ้มาร์คยังไม่โอเคอ่ะอาจจะเป็นเพราะไอ้วียังไม่ชัดเจนก็ได้
แหม ใครมันจะไปชัดเจนเหมือนเด็กมึงนะครับพี่บา
อย่าลามปามอย่าลามปาม
เออแล้วเนี่ยของใครอ่ะของไอ้มาร์กเหรอ
เออ แม่งบอกกูเลิกเรียนตั้งนานแล้วแต่ทำไมช้าก็ไม่รู้
มาแล้วครับมาแล้ว
มาเลยมึงอ่ะ
เชิญเลยครับ
เร็ว
แม่งบอกกูเลิกเรียนตั้งนานแล้ว เย็นหมดแล้วเนี่ย
รอมันเล่นเกมเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย
โอ้ย กูก็ไม่รู้ขอโทษไม่คิดว่าเพื่อนจะติดแฟนขนาดนี้
โอ้ยไม่ใช่แฟนพี่น้อง
เรื่องของพวกกูครับ
กูมีความคิดว่าพวกมึงอะควรประกาศให้โลกรู้ว่ามึงมีเมียแล้วเว้ย
แต่ดิวมันก็ลงไม่รู้เวลาเลยเนาะ
พี่ดิวทำไมอะครับ
ก็เรื่องของเราไง เนี่ย เฮ้ย มึงไม่ว่าเหรอ
ก็ไม่เห็นมีอะไรไม่ดีซะหน่อย
เออ เพื่อนบอกให้เปิดตัว
แล้ว
มึงจะว่าอะไรไหมถ้ากู กับมึงเอาสถานะขึ้น Facebook
พี่วีคะพวกเราเป็นแฟนคลับกับพี่มานานแล้วอะค่ะขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
อ๋อครับ
พี่คะคือตอนนี้พี่คบกับใครอยู่หรือเปล่าอะคือหนูเห็นพี่พลอยเขาขึ้นสถานะใหม่แล้วแต่พี่ยังโสดอยู่เลยอะ
ก็ตอนนี้พี่ก็มีคนที่คบอยู่แล้วครับ ยังไม่ได้ขึ้นสถานะแค่นี้
จริงเหรอคะไม่ได้หลอกใช่ไหมคะ อุ้ยคือพวกเราชอบพี่วีตอนที่มีแฟนมากๆเลยอ่ะยิ่งตอนที่คบกับพี่พลอยนะยิ่งน่ารักเลยไม่น่าเลิกกันเลย
ครับ
ยังไงก็รีบๆเปิดตัวแฟนให้น่ารักกว่าเดิมนะคะ
ครับขอบคุณครับ
โทษนะครับ ช่วยถ่ายรูปคู่ให้ผมได้ไหมครับ
คนที่ชื่อมาสะนี่เป็นอะไรกับพี่วีอะคะ
เป็นแฟนพี่เองครับ
โอ้ยแกฉันบอกแกแล้ว ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ถ่ายแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มึงเมื่อกี้ใครอะแฟนคลับเหรอ
แฟนคลับไอวีมัน
ใช่ว่าจะน้อยนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้ย พวกมึงกูมีแฟนแล้วอ่ะ
โอ้โห เต็มปากเต็มคำกลัวโลกไม่รู้มากถูกไหม เออเอาจริงปะ กูอิ่มละ
กูอ่ะไม่อิ่มนะแต่กูกินไม่ลง
เพื่อนมีโอกาสแล้วเพื่อนก็ต้องใช้ไง
อะไรทีเมื่อก่อนเห็นปิดพวกกูจังเลย
อยู่นี้มึงไม่กลัวอะไรเลยนะวี
กูจะกลัวทำไมอ่ะก็แฟนกูเป็นคนทำปะ
โอ้โห ไปละกูกลับละ
ไม่เอาละตัดค่ะตัดสายตัดสาย
กูล่ะ
เพื่อนผมก็เยอะนะแค่มีคนมาถามถึงแฟนเก่าแค่นี้ถึงก็ต้องขึ้นสถานะเลย
ทำไมอ่ะ ก็แฟนกูนี่
โอ้ย
นั่งนี่นั่ง
พามาที่ไหนเนี่ย แล้วจะปิดตาทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
พามาที่ไหนเนี่ย แล้วจะปิดตาทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวดิ แรงบันดาลใจเนี่ยกูได้มาจากมึงไงล่ะ
เมื่อกี้ก็คือตอนจบนะครับ ตอนจบของ เขาเรียกว่า ตอนจบอย่างสมบูรณ์ก็คือทั้งคู่ก็ต่างตกลงตรงใจรักกันแล้วก็เผยเรื่องราวที่อดีตที่ผ่านมาด้วยกันก็คือบทสรุปที่ว่า รักทุกอย่างบทสรุปเรื่องที่ผมขอสรุปเองแล้วกันก็คือ รักทุกอย่างต้องผ่าน การทอนการอุปสรรคมากมายหลายอย่างนานาสัพเพเถระ แค่นั้นจบคอนเทนต์ไม่มีอะไรมาก EP นี้ก็คือพูดโดยรวมนะครับก็คือวันเนี้ย <coughs> มันก็คือ วีมาก็จบกันได้ดีแต่งงานไปเขาเรียกว่าเป็นคู่กันจบกันแล้วแล้วก็ปะกันจบแล้วหลังนั้นก็จะเป็นเบื้องหลังว่ากว่าจะได้นั่นได้นี่จะเป็นยังไงอะไรยังไงมายังไงซึ่งจะไม่อยากพูดเยอะเพราะแต่คนก็ <coughs> อย่าง เรวินโฟกเนาะ พูดอย่างนี้กันฉันแก่แหละ หน้าแก่ <laughs> ก็คือ ก็คือมันเหมือนแบบ <coughs> บางคนคนหนึ่งตัวเตี้ยมันเหมือนออฟมันเหมือนกันอรรถพันธ์อีกคนหนึ่งก็สูง เพราะว่ามันก็เหมือนแบบ สูง พอเล่นมันก็เลยจะ spark กันยากนิดนึงแต่ก็ลงตัวดีส่วน V Mark ที่ดูไปเมื่อกี้ แล้วก็เนี้ยมันคือเพิ่งจบไปก็คือ ด้วยความที่ว่า มันเหมือนแบบ แก่คนแก่กับเด็กมันก็ด้วยความที่ว่า มันก็ จูนกัน ก็แทบจะไม่คุยกันเลยแล้วก็คุยกันมันแหลก ส่วนเหนือพระราม อันนี้คือขอพูดหน่อยสองตอนเมื่อกี้มันคือมันฉายไปแล้วไงก็เลยไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าก็รู้ๆกันอยู่แล้วเนาะตอนสุดท้ายนี่ก็คือเหมือนแบบ ทึ่งนะเพราะว่าเหมือนเป็นรับบทสองบทซึ่งถ้าเป็นนักแสดงโดยทั่วไปเนี่ย บางคนนี่เขาเริ่มจากบทเดี่ยวก่อนบทเดี่ยวคือเล่นตัวเดียวอันนี้คือเริ่มเป็นคนเล่นสองบท มันเหมือน นักแสดงหลายๆท่านน่ะแต่บางท่านน่ะเพิ่งเล่นตัวเดียวเช่น อย่างวิววรรณรสเล่นเป็นกันดามณีกันดาวศรี อย่างเงี้ยแต่พี่เบนซ์เล่นเป็นพระลักษมณ์พระราม ซึ่งพระลักษมณ์กับพระรามเนี่ยมันจะต่างกัน ซึ่งใน story ที่ร่ำเรียนมาในรามายณะเนี่ย พระลักษมณ์เนี่ยมัน ก็ไม่ได้มีตัวเต็นอะไรมากแต่ว่าสนิทกับพระรามมาก เพราะว่าไม่ได้แบบเฮ้ยตลกบ้าอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่า จริงก็คือสนิทกับพระรามแบบพิเศษ หรือพระรามมาก เป็นแล้วก็ส่วนพระลักษณ์ ไอ้ส่วนพระรามเนี่ยก็จะเป็นคนนิ่งๆอันนี้ก็รู้กันอยู่ก็คือเป็นคนนิ่งๆอะไรไม่อะไรจุกจิกมากมากนะก็มันก็จะต่างกัน แล้วก็ส่วนพร้อมเหรอนั่งเป็นเหนือเหรอ เหนือนะ เหมือนบุคลิกทั่วไปนางก็เป็นคนแบบเจ้าชู้อ่ะ เจ้าชู้นะมันเหมือนละครตลกอ่ะมันเจ้าชู้เนาะมันก็ มาเจอกับนี่ เหนือพระรามแต่พระรักไม่รู้ยังไงต่อเรื่องราวจะเป็นไงต่อนั้นก็ต้องไปติดตามชมใน วันข้างหน้าซึ่ง เป็นข่าวร้ายก็คือตามไม่จริงก็คือต้องออกสัปดาห์หน้าแต่ว่า ถ่ายไม่เสร็จเรื่องความว่าพิษโควิดเกิดงาน ก็คือพิษโควิดมันทำให้ระบาดร้ายแรงมาก ก็เลยทำให้รายการทำให้ซีรีส์เขาถ่ายไม่เสร็จ นั่นเองซึ่งรอกันอีกทีนะว่าจะมีอะไรให้ได้ดูอีก แค่นั้นแหละเดี๋ยวเราจะไปเจอกันใหม่ในสายโวย กันต่อในโอกาสต่อไปนะจ๊ะ พบกันไปเจอกันใหม่บ๊ายบายขอบคุณครับเฮ้
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.